สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูว่าแมวเข้ากรงแล้วเป็นอย่างไร แต่เห็นสองตัวนี้เพราะว่าแมวมาช้าไงและเราต้องลงไปอาบน้ำและมีแมวตัวหนึ่งกำลังเดินออกมา คือจังหวะมันคาดเคลื่อนกันคือลงไปอาบน้ำแป๊บเดียวก็คือเจ้าเสี่ยวฟูเดินมาทันทีและสองตัวข้างในก็กินด้วยความอร่อยอ่ะแล้วดูไปนะคือแบบกินเหมือนแบบเยาะเย้ยเพื่อนว่าเฮ้ยแกไม่ได้กินเหมือนฉันนะแล้วก็ยังขาดเจ้าเสียไออีกหนึ่งตัว แต่คือลักษณะนิสัยสองตัวนี้จะไม่เหมือนกันตัวหนึ่งก็คือรอตัวหนึ่งก็คือไม่รอพออาบน้ำเสร็จก็คือเฮ้ยอะไรก้อนดำๆอุ้ยใครกินข้าวอยู่ขอประทานอภัยไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่ามันอยากเอามาให้ทุกคนได้ดูจริง ๆ ใครทำทำไมมีอยู่สองก้อนข้างนอกนี้ และที่อยู่ในกระบะแล้วก็ไม่ทมให้ด้วยนะ เอ้าแมวตัวนี้คือแมวตัวไหนใครทำต้องหาตัวให้ได้ คนนั้นเริ่มทำงาน จุดนี้คุณผู้ชมจะโฟกัสตัวไหนแล้วแต่เลือกเลย เฮ้ยเหมือนจะโดดลงมาไม่เหมือนและโดดลงมาแล้ว ฉันว่าแล้วไงที่ไหนได้ก็คือเจ้าเสือเออปะใช่ไหม ใช่ไหมอ่าคำตอบอยู่ใน ตรงนี้แหละขุดแล้วค่ะ เนี่ยก็คิดว่ากระบะทรายที่ให้แมวใช้นะไม่ได้อันเล็กเลยนะทุกคนค่อนข้างใหญ่อยู่นะ และพื้นที่ข้างหน้าก็เหลือตั้งเยอะเราก็ไม่กระเทิบมาอีกหน่อยเนาะดูเออเบ่งอื้อก้อนอ่ะเลยตัวข้างบนเหมือนโลกหยุดหมุนตัวข้างล่างก็ตัวยกเชียวและตัวด้านนอกนั้นจ้องไม่ห่างอื้อหือเราดูแม่อื้อหรอ อันนี้เป็นวิดีโอเคลื่อนไหวความเร็วประมาณคูณสามคูณสี่แล้วคือจะเสียวไปมันนิ่งมาก เป็นแมวที่ใช้เวลาในการอื้อพอสมควรเนาะที่จริงตอนเขากงทำไมไม่อื้ออยู่ข้างล่างก่อนเขามา เมื่อไหร่จะเสร็จเออนี่ลุ้นแทนจนปวดแล้วเนี่ยเอออุ้ยอึ๊บอุ้ยอุ้ยโอ้กระเด็นออกมาแล้วก้อนนึงจังหวะหล่นได้ยินเสียงปอกปอกมีสองก้อน เอาใครกินข้าวอยู่กดเลื่อนหนีให้ไวไอตัวที่หล่นในกระบะก็อยู่ในกระบะไอตัวที่อยู่ข้างนอกก็คืออยู่ข้างนอกอ่ะเสร็จแล้วทำอย่างไร คือทำไมไม่ถมให้เนาะเออเออนิสัยไม่ดีเลยนี่ ก็คือนิสัยไม่ดีนะแบบเนี้ยนะก็คือต้องไปสอนแหละโอ้โหอะไรเก็บไว้ให้ใครถมให้เนี่ยเหรอแต่เชื่อไหมถ้าไม่เก็บมันก็มีเหมือนกันนะมันก็มีคืนนึงเคยเจอว่าเออทำไมเราเจออื้อก้อนหนึ่งอยู่ข้างนอกแล้วตื่นเช้ามาเอาอื้อก้อนนั้นหายไปไหนปรากฏว่าเจ้าเสียเออน่าจะเอาเล็บจิกเข้าไปไว้ในกระบะ ทุกวันนี้เราแวงเล็บแมวไม่ให้เลยนะ เอาก็ยังจะมากินข้าวต่อเห็นไหมถ้าเกิดมีข้าวอยู่ในถ้วยเออก็กินไม่เลิกเลย วันหนึ่งก็คือเดินมาประมาณร้อยรอบได้แหละ และไปมันน่าจะคิดนะโอ้ยแม่ฉันกินข้าวเยอะมากเลย กินแล้วกินไม่เลิก กินแล้วกินอีก อุ้ยเจ้าเสี่ยฟูก็ยังนั่งรออยู่ข้างนอกอ๋อห่าวนอนไปหนึ่งแม่นะรอกินข้าวด้วยอีกต่างหากไม่เสร็จสักทีทาร์ตเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีหิวข้าวแล้ว นั้นเห็นเงาแวบๆเปิดประตูห้องน้ำออกมาแล้วพอได้แมวได้ยินแล้วเปิดประตูออกมาใช่ไหมเออโอ้ยเดินเอาบิดขี้เกียจไปดึกทีแล้วก็เดินไปห้าเออฟูอยู่นี่เปิดประตูให้ฟูกินข้าวหน่อยเร็วๆนะโดยปกติแล้วอาบน้ำไม่เกินห้านาทีแต่ว่าซับผมไงก็เลยนานหน่อยขึ้นมาแล้วก็เซอร์ไพรส์เจียพอมาส่องดูโอ้โหกลัวไม่มีงานได้ทำหรือไง แต่กรงก็ยังมีความเปียกอยู่ในระดับหนึ่งเปียกมาจากเมื่อวานนี้ที่แมวผิดกันตอนตีห้าที่ยายเปิดกรงให้นั่นแหละถ้าจะไม่เก็บมันก็จะแปลกๆไงเพราะว่ามันคือหน้าที่ของเราคนเดียวเช็ดเช็ดถูถูเสร็จแล้วก็คือเอามาเก็บทรายในกระบะเฮ้ยเก็บอือในกระบะทรายต่อพอเขาหน้าฝนก็จะเปลืองทรายหน่อยเพราะแมวนั้นไม่สามารถไปอือได้ตามขี้ดินเนาะเพราะว่ามันเปียกมันชื้นก็เลยต้องมีกระบะทรายบ้านเรามีกระบะทรายตั้งสามอันเลยนะเฮ้ยมันเห็นเงาเจะเสียไอ้แวบๆเดินขึ้นบ้านมาสภาพคนมึงสาผมหน้ามากระเพิงเหลือเกินเอาถ้วยข้าวลงมาวางข้างล่างเพราะว่ายังมีอีกสองตัวที่ยังไม่กินแต่สุดท้ายก็เทซ้ำตัวอยู่ดีเออก็น่าสน่าสงสารถ้าเกิดไม่เห็นตอนต้นคลิปนี้คนด่าตะพื้ตะผือแล้วนะคือตอนเนี้ยคือตอนนั้นตอนไหนดีวะเออตอนที่อยู่ในนี้แหละก็คือตัวก็ยังลุ่มก็คือแมวก็ต้องดูแล ส่งใส่ใครอื้อก็อื้อข้างล่างก็คือเต็มมากเมื่อก่อนยืนสี่ตัวได้แบบสบายตอนนี้ก็คือยืนสามตัวยังลำบากเลยเออไปนอนไปเออไปเดี๋ยวเขาหาว่าไม่ให้ข้าวเออกินนะหลังจากคุยกับแมวเสร็จแล้วก็ลงมาอยู่ข้างล่างต่อกลับขึ้นมาตอนประมาณสองทุ่มนะโอ้โหยายก็ขึ้นบ้านด้วยความทุลักทุเล เราก็จะลาไปกับภาพแมวที่กำลังนอนหลับสบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายบาย